ครับ
ไหว้เราต้องมาไหว้น้องหรือเปล่า เราเล่นอะไรกันวะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานที่เกี่ยวกับแบบไทยๆเลย
ครับ ครับก็
ไทยบ้านของเราเป็นยังไง
จริงๆวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่สยามเซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มาในคอนเซปต์ The Thai Culture Capital ซึ่งทางสยามเซ็นเตอร์แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม อีกศูนย์รวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหาร แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรแบบนี้ก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่าเฮ้ยที่นี่เป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆครับ
จริงเหรอครับลูก
ก็จริงๆดีใจที่ทางสยามเซ็นเตอร์แบบ เลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่า
ครับ
เขมจิราก็อยากเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซปต์แบบว่า The Thai Cultural Capital คือศูนย์รวมความเป็นไทย
ครับ
ด้วยความที่แบบเนาะช่วงนี้มันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมันแบบ ไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้ คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับที่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่
หนุ่มไทยนี่จะไทยดีไหมคะ
หนุ่มไทยเหรอครับ
หนุ่มไทยบ้านแบบนี้ดี
ดีครับ
เราบอกข้อดีซิว่าอะไรแบบอะไรที่มันเป็นไทยแล้วดีบ้าง
พ่อครูไงฮะ
ไทยบ้านเหรอฮะ
พ่อครูนี่ไทยบ้านแน่นอน
ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็น soft นะ
อาจจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งใน soft
ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า พวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่ง
อ่า
ที่ มีเวทมนต์คาถา เธอมีมนต์ใด ถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่ เขมจิราทำได้
ครับ
พ่อครูทำได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกระแส โอ้โห แรงมากนะคะ3 EP ที่ผ่านมา
ครับผมก็ แรงมากๆเลยเกินแบบเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบ คือตอนแรกที่เรา คุยกันไว้แบบ EP แรกอะอย่างน้อยแบบเราช่วยกันกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆ ในพี่ๆโอโอพี่ติดฝนอะไรแบบนี้รวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็ คิดว่าแบบน่าจะประมาณ5-6 แสนอะไรแบบนี้ก็เต็มที่แบบเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันข้ามล้านมา พอ EP 2มาก็ข้ามอีก EP 3นี่คือพีคไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่พี่ๆทุกคนให้การ support พี่ๆแบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆเดี๋ยวข้างนอกด้วยข้างนอกด้อมด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใช่ครับดีใจมาก
พอล่าสุดเมื่อวันก่อน ก็คือแห่รอบที่นี่มาแล้ว
ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การ support เขมจิราต้องรอดดีมากเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
ครับ
แม้ว่าเราจะ on ไปแค่3 EP อะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ PR ในหลายๆทางทั้งแบบการตัดคลิปการคิดคอนเทนต์ขึ้นมาทำให้มันแบบ mass แล้วก็ mass ต่อไปอีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่ๆสื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่า EP 1 on แล้วนะ EP 2 on แล้วนะหรือว่าสถิติต่างๆที่พี่ๆทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยนะครับที่
ครับ
เอ็นดูเก่งน้ำปิงแล้วก็เอ็นดูในเขมจิราต้องรอดนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลายๆคนเหมือนกับ เนาะ
ครับ
เหมือนกับ hype กับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่
ใช่ใช่
บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลยแต่พอดูเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือแค่คุณได้เปิด title ดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรเงี้ย มันคือเป็นอะไรอย่างนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่นไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราต่างเข้าใจในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไงแล้วก็ส่งมาถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไง
แล้วบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยสิที่เรายกขบวนแห่
ครับ
โอ้โห
คนเยอะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากๆครับตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมากก็คือเราวนไปถึง วนเขาเรียกว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยอ่ะ ใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้วก็ <laughs> ก็มาจบใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบ ยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณทุก
ใช่
ภาพไหมว่าคือแบบว่าคนแบบแน่นสยามมาก
คนมาก ใช่ก็คือตอนที่เราเห็นอะเราเห็นแค่ด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้าน
ยังเห็นเท่านี้
เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มี
ข้าง
พี่ๆข้างๆแล้วก็ข้างหลังที่แบบโบกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุม top ออกมาแบบเพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโอ้โหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็
ๆเพิ่งมาเห็นในคลิป ใช่
ไม่ได้ทักทายใครหรือว่า
ใช่ใช
ไม่ได้ไปแบ่บโบกมือให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ฮะบางมุมไปไม่ถึงจริงๆฮะ
ใช่บางมุมก็เข้าไปไม่ถึง
แล้วก็
เกินใช่ไหมไม่ได้ทักเกิน
ทักเกิน
ไม่เพราะว่ามี
ไม่เกิน
สรุปแล้วคือพี่เก่งทักใครข้างบนนั้นอะ
หรือเกิน
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับบนสะพานลอย
ทัก มีพี่ๆเขาอยู่จริงประมาณ5 คน
อ่า
ใช่
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะเขา
เราเห็นห้าคนเหมือนพี่ไหมลูก
เห็นกี่คนอ่ะ
จำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นรถขับไว
ครับ แล้วพี่ก็เห็นใช่ไหม
น้ำปิงเห็น
เห็นนะเป็นเห็น
แล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์น้ำปิง เฮ้ยอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบAR ของน้ำปิงต้องบอกว่า bye bye ข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วยเพราะว่ามีพี่รอดูอยู่เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้วแต่พี่เก่งอ่ะเป็นคนหันขึ้นไปทีหลัง
อ๋อเขาอาจจะไม่
อ๋อ
ใช่ใช่
คือจังหวะมันมีคนอยู่แน่
เราก็ภาวนาให้มีแหละให้เป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มี
ซึ่งก็มีจริงๆครับ
ๆน้องปิงอะค่ะพอวันนั้นบรรยากาศ
บรรยากาศมันเกิน
แฟนๆมารอตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็มันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับซึ่ง มันทำให้น้ำปิงรู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยการที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขนาดนี้มัน เราก็ไม่รู้สึกเอ้ยเราไม่ได้รู้สึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยซ้ำก็เลยแบบ ดีใจมากๆครับแล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอ่ะ
หรอ
เห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วย
จริงเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
เอามาถ่ายคลิปอ่ะ มันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆแล้วเขาแบบถือเป็นไมค์บูมอย่างเงี้ย
คนนี้แสดงว่าเรามองทั่วถึงเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เราก็เห็นอยู่เพราะมันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่าหุ้ย เขมจิราทำอะไรคนไทย
ถ้าเราถือว่าเขมจิราทำอะไรคนไทย เออเห็นอย่างนี้แล้วถือว่าเขมจิราทำอะไรคนไทย
เก่งเก่งว่า น่าจะ อย่างที่บอกว่ามันเข้ากับคอนเซปต์วันนี้เลยมันคือการกระตุ้นความเป็นไทยทุกคนเก่งเก่งรู้สึกว่า เราเป็นคนไทยอ่ะลึกๆเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเขมจิราในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ยใช่แบบยอดไลค์แบบแสน แบบบางคลิปแบบหลักล้านอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ กลับมา ให้ชื่นใจว่าเฮ้ย ของไทยคนไทยก็ยังมีคน support อยู่ใช่ครับ
อืม แล้วเรตติ้งล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากแล้วเหมือนกันนะคะเรตติ้งขึ้นจาก EP 2เยอะ
ก็เห็น โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคือน้ำปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้นเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน
ใช่ใช่
EP 2อะไรเงี้ยแบบ drop ลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ครับ
support เนาะมันไปแตะเลขหนึ่งกว่าๆเลยอะไรเงี้ยในกรุงเทพรวมถึงแบบทางประเทศอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งกว่ากว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลังของคุณเขาหรือเปล่า
อ่า
หรือเปล่า
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำ
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป ครับผม
โดนห้ามเหรอคะ
มีใครห้ามอะไรไม่ให้ใส่สีขาว
ก็ไม่เชิงว่าห้ามฮะ ก็ไม่เชิงแต่วันนี้ก็สีดำใช่เท่ๆมาเท่ๆเลย
เพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนพี่เก่งก็คือจะไม่ใส่สีขาวเลยนะคะ
ครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะใช่ก็เราต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามแต่
อ่า
ใช่
เราเกรงใจไปเอง
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอ่ะ
ใช่ ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน
อ๋อ
ใช่เพราะมันบางไปคือวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่
ก็ล่าสุด โอ้โห
ก็เลย
โหคุณวัน busking อ่ะคุณแทบไปถึงสะดือเริ่มต้นที่สะดือแล้วทั่วสยามเลยวนสองรอบ
อย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ใช่ไหมครับ
พอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยปลดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีขาวที่บางๆใช่ไหม
ผมเนี่ยปิดให้คุณหลายรอบ ก็ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่เขาถือว่าเขายังไม่อยาก
เป็นความเกรงใจเป็นความเกรงใจ
เปิดเผยตัวตนเยอะมากแต่ถึงสะดือแล้วบางทีก็อาจจะยัง
ครับ แต่ EP หลังๆอาจจะไม่เกรงใจละ
เฮียอาจจะไม่เกรงใจ
จะไม่เกรงใจแล้ว
อ่ะ EP 4กะว่าจะฟาดไปเท่าไหร่ดีคะเรตติ้งกับ
ครับ
เทนอยากฟาดไปเท่าไหร่ดี ตั้งไว้ไหม
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่า คือ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูเขมจิราด้วยหมายถึงว่าคือเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วล่ะหมายถึงว่าแบบเราถ่ายทำเราพยายามแบบทำกันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขมจิราด้วยฝากทุกคน support ด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับใช่
ปิงอะครับลูก
ครับ ก็ ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับใน EP ถัดไป เทรนล่าสุดเนี่ยคือมีงานพ่วงต่อจากวันซีรีส์ on ด้วยมัน
ครับ
เลยขยับไปถึงแบบ 4.2 อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่า EP ถัดไปก็ฝากพี่ๆแบบว่าร่วม enjoy moment แบบ ส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับถ้าสะดวกหรือว่าถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะควบคู่ไปกับดูออนไลน์ใน
ครับ
iQIYI นะครับยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไงน้องเขมจะเป็นยังไงแล้วก็เจตชาน้องพีเติ้ลเฟิร์สวันจะ มีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องยินดีกับพี่เก่ง
ครับ
3 EP ที่ผ่านมายอดฟอล โอ้โหมาแรงมากแล้วตอนนี้คือเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้1M แล้วฮะ
ฉลองแล้ บ
เป็นยังไงพอเห็นยอด 1M อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเรา ก็เป็น user คนหนึ่งที่แบบตามส่อง acc พี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วไปถึงว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้แบบยอด follow เยอะจังแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไง ถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรแบบเนี้ยก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ เราประสบความสำเร็จไป point หนึ่งแล้วหมายถึงว่าในการเดินทางอย่างหนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ ก็ไปกันต่อครับ สัก 300M
ฮะ
ครับ
ทำได้เป็นไปได้
เออก็เป็นไปได้นะ
ไม่ได้
ถามจริงว่า EP ที่แล้วเนาะมีท่าที่ทุกคน เขาแบบว่าชอบกันมันมีมากที่แบบโลโก้หัวอะไรเงี้ยเออทำซะหน่อย ท้าย
อ๋อท่านี้เหรอครับ
ปุ๊บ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 
คนไทยแท้มีใบ cer มีเลขรหัสบัตรประชาชน13หลัก เข้าวัดทำบุญจิตใจดีพับเพียบเรียบร้อยฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะตามหลัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ